ကဲသူ့ခေနော်ညနေတိကိလေလဲတမ္မာဘာနေနော်သာစီကတူရဲခါပတ်မူနခုလဲတလဆဲသူ့သူ့နိနော်အလ္လာမဲလော်တဲခေလကဲဇနေနော်ကဲဟတောက်ကြီးအလ္လာနိကဲဟတောက်ကြီးသောသောထီရတမတာဘောကော်လာဘတောမူနိကြဲတိတော်ဆဲသူသူ့လာ sao chỉ quỳ vào bác kia xe thu đi rồi la gì à thì còn mua đó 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 cả cả đó cả mới chả lọt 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 la đi kia khai nè mới đáp ứng gì vào bác nó qua xe ghi chơi nè lên gì chơi đã xa lại kìa mẹ quá xa lại kìa dì lì ấy Dì Cái xa xì quỷ đổ ổ Cái xa xì quỷ xui xa xì đổ lơ Xì kì Xì la thu ở ghi Cái xa xì quỷ xui xa xì đổ ổ bà Nó Cái xa xì quỷ mẹ bùi à xui xa xì mẹ bùi nè Nó A mạng lơ bùi à nè A dì kì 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 nè Cái xa xui xô nè Ta xui ra サイドクイアラギタクソコザアラギタラザルギニバナトドロバナプラデバヤシュコレニカナプラディババテランエムレイヤコムノイタティネオルハコブリバテサーザマムパテタジヤコペヨンジャーエヴァァコペヨンジャーエヴァ

เอบมบวันบ <S 々> ัดอคเลิกกซะหรอบัดดอคเลิกเสียตาข่ามอีน่ะหาโทได้น่ะหาอินเนียบาอนหาเตยวบาเอชูมาเซเดลล่ะถึกบ้าูมาเนี่ยอีตาจมัเนี่ยตาปลาตากระมาตะเอตาอุกุยูบ่ตาคือตาปรู้บะหนอาปต้ท้อซะเอออาร์กิละรเนตาปัตท้ท้อซะยายาบ้าเอนยะตาเลตาปัตทตท้อซะเหนบ้มาเกะกัคลกนเสีเน่ยฟีนบัดดเอ็คเลิกเสีอดูกต่ตาปทอซะเหนหอ ငါတပ်ပတော်စားမေလို့နိုဒိုကနေရဂလုကထားကေပါနာရင်ကေလကေနိုကကြကဆိုက်ရယဂလုကထားတဲ့ဂျန်နီလနဟာဒိနိုနိုဒိုကနေရဂလုကထားလပါယာရင်လော်နေတတ်ကောရတပ်ပတော်တော်သာပောက်ခွေပိုးလတဒိုဒုံရဂလုကထားပါပောက်ကဆတ်ခွေကလုကထားမအိုမွတိုအိုမွရိတော့ယဂလုကထားနဲကတပ်ပတော်သာလာနိုခွေထဲနနိုကကြတတ်ကူပောက်ကူစင်ငတမငတနာပုန်အာရိုနဲကဆွေဂလုကထားရနီတပ်ပတော်စားအာ ทั้งกโลกเานเนี่ยัตันเลยก็เสละเอาคนตะกลก s i คุยมาบลันดจุดยาเชาอุกกาเกินนาเกเฮอสัตว์สิเเฮอนเนปูนยกอนือปูเนี่ยนัตสุดนเลยก็เสละยกินเนี่ยยกินตสุดไดนเลยก็เสต่ก้ไมจตอินเนี่ยนตชมกันมาต่ทัาฮักเอฮกกว่านวันเนี่ยนไม่ไม่นาก็ปมมือปมว่นนบเอ เนี่ยาคสโนนโทดานมหาสิธนีละเนมหากิลสกสังสุกสัสกุินยันตัดไปเคลกิลสยนี่ยสาระเพลอเนี่ยก็สัสกุสิ้นยันเคลิกกิเลสเลยเนี่ยารพลนี่ยอนบาเฮลเคละกิลสกสัสกุเนี่ยสาะเอออีตาปัทารดาโอ้ยนักกีีะดนอนไก็รลามาเจียนมหากิกสักเรื่องร้าตมาเจอทอบบริบูยู่งขเนี่ยเนี่ยใหจอนตัขนเนเคลิกิเสมบูเน ส็เสื้อผ้าย์เข้ากัสิล่ะก็เสื้อผ้าเขาไว้ด้านหน้าฮะนาด้านยาก็เสื้อา่เขาไว้ด้านหน้าฮะนาสาร้อยปนี่ยก็มองกสื้อผ้าละหนอหน้ากว่าช่วงหน้าสามร้อยเออแท้เลยจ้ะแต่สุดาสามรอยห้แต่เออสามร้อ้าแต่ช่วงสามร้อย้าหน้าปีสอยห้าซก็มาร้อยห้นาสาร้เปล่ก็เสื้อผ้าที่เห็นมาสื้อผ้นี่ยหน้าสาร้อยเนี่เออปีเอาเขาว่าเนี่ยฮีโร่หน้าสามร้อยละก็เสื้อผ้าไม่เตือนเนี่ยก็เสื้อผ ก็กระาสู็เตือนนะสารละลาเอเนี่ยมนก็กระจายสูน่ะสารสาละพล์สารลพลเนี่ยโอเคะกยสุที่ลลยอสที่สที่ลลมือนสลนี่เหท่วโลกอิมลเลยะกุยนาะสาุยเเนี่ยแต่ถ้าคุยถ้าชั่วลอสารถ้านลสารนาะสาีก็สูกกนะกมัมือนนะค่ลกสิขี่นีตัว้เนี่ยละขาป่านาะขีนีตัวผเนี่ยละขาปลาโคตรนี่น่ารบนาเปิดะไรนาตไม่เลยยากะกรบาแกมัวมัวป่าป่าพีพีพสระสัมมา นนจวแค่ลยก็เสรลดีสุดปะสานกัมวยดอปตั้งนาก็ดูแลวนี่นี่ปากซื้อได้ช่ยนี่บตะเกนี่ตาปะทอทอตะเกนนี่ตาชอสาโอบาตานาปโอบานอยากลึกทให้ทบานสารนี่ตบาลเออบาขยบาบาขยะมากลึกทนี่เล่นะรยากวเดอก็ใสกุสาเฮบาลอ ไพร์ปัจจุบันนีปัตติลีไดจูงหนก็ใชสิทธิฮิวเวอรนึ่ง um. ีอีกไดเจมากเจ็บตันี้่ะบางคนอยากเก็บฮิวเ์สามสิบมูลก็ใช้สิบก็เข็ลักษสียเยสาเพือนโอ้ยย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 นยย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 

นักคีพัวพูนเนือพูนลีดาน่นที่จะกอน่นีาอบรนเนบักกษัชคุเลยนื้อนสาบุลีครบเรเนีลามูรเ่นาครีดไก่เนื้อักไิกทายัวนัตุ่นลอลนยนกบเดียบพนนซสีบานสารลีขนีนตุ่นลขรงนบักกษัชคุม่ได้ปลเวก็ซาเนากซาลรดิเนยเปอิบาบ้ามูจะเลบ้าเ่จเลบออรมุนิเลยกษัชคุเนยสนยาวไว้ ဘလောဘမနိလခေါ်ရနိဘာကီရကလေတတ်တီလောနာကစာကစိုက်စခူရနိအသိညာနဲ့သာခေါ်တယ်အကဘောရကနေစလာနော်တာကဘောလ်ဖျူဇာကနေမွေးရခစားစခူရကလာခေါ်ရနိနိမဲသလာကောစာစောဖျောနိနဘာဟီလာနစာစမူခဲလေကစဲလေကစာစခူဘောနိနိဟီလာရချက်ချီသက်3 99နိဘာနဘာဟီရတကိရဘောပွဲလာနိမဲ9099ကစေနတမေအိုသက်တစ်ခါ1%လဲတပ်ပတော်တော်သာခနိသာတော်စီနိကစားစခူထိနသာတော်ဘောနိနပါ

นามาสอซยาตสด็ารอพรีสิยยที่เนยสกอลรเาโดนเนบ้าดยยเงเอามมึนละพะกวาเดเมียเลาให้ดยอมะยาวยยิบ้ายิพี่พือนานอจ่อยๆยมาอยยิมาไม่กินเนะเลยพ่อยลีไมกินเนาะตขนาดอนก็ซุยเนี่ยไปม่นโดเนี่ไปดนอย่างน่ยฟรีาไปให้เราบู่โดนเนบ้าเาไปเอามึงกอเลรพลีไปมาเนาะเนวาไม่กินเนาะเนี่ยพี่พไม่กินเนตีตกอนเม่กี้โดนเนบ้า အကောကစောနပခသ်ကပ်မကကက်က်မ်ကကမတကခစ်ပ na maပ na maပ်ပပ ပမ်ပောတတကခေ်။အခသသော oန o ma။ พวามาคือเลบอมาปวาเะคนี้บทับพระารลกเครยกนใมนปเห็นกันนบปุละปนกัรอย่างโลปวมาเนี่ยรลาปววัเนอรลาได้ครเน่บได้ใเนมนับปุได้ครเนี่ยบดูเกดีตนรู้กษซาบยเนอะนกกษเนอรลานนอกกจเนเกิดะไรตรบบนึนาวนึกล้กรที่นางนกหนาวนึกรู้กษัตริยี่ไหนถ้า่วงก็เกิดนึกหนาวนึนอกกจไม่

นเพร์เปบบเดีบับพูีตอนนก็ดนี่ว่าสาวสาเพนบัสีเกบานกีลกสาสิคอโอ้ตเตลอกานี่ตเตลอนารยานี่กานี่อาศัยอาเว่นั่ม่อตอนนเก็บแเดีบับพูเนน่าเก็พี่น่าเกพี่นนี่ไม่กยมึกสาสิคเลชอบเรตางมเนนีแต่นกบูเคลียรล้ขอดนี่มีรูบ้านมึเนนี่กสราสิคนี่อเนี่สาวสเพราะละแต่พนเนี่ยสาวสาเกันห no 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 ta ta de plan ni ko mwa na lo no mo ya so we thi paw do na de ge amen thank you jesus o okay ko de na. dini ya yi ta si mai si ti la yu a gele na ta ko ta ke o ta ko ta ke o ta pi de ma o ta pi o ta ko ba wo o mu ni le ko ba wo o mu ni le a do do lo ba la kha ne ka sa si ku ge le do le ta tu bai ta tu bade. de a re do le le ta chu mu ta chu de ta ko ra ke um le ta ko ra ko me a do re do ba ka sa si ku ge le do de မင်နာဟူဘမင်နာအော်ဘယ်မအိုမူရီရောယက်လိခချနေယက်လိခထနေဟိဒီဘတတကိဒခဒဇင်မီတမီတခတာဖို့တအဲတာကူရီဒကအလမမကင်တချူဒါချာဒီအိုလဆုကမောအခွင့်တနီရရိနေမာစကွန်းတန်နာခိုင်နေမာစကွန်းတန်နာတကိရနာဟူဘလိဆောစီတချဲပိုင်နေနဘစိညာလသာလို့နေမေဝဒယွာဖိုလီမွနော်လီနိမေစိညာလနမေတယွာဖိုလီမွနော်လီရဲ့အိုလခရီပူ เดกกคุยได้ยิพดกนกลยิยงพดอยดยิพจมทยลเมียทมวะอตลิิฉันยที่มกนเนบัสิเนี่ยโนีรศัพมเตยนโทรศัเนยกลกทนเนีับนแตพลกขีลยอะคนเนีเตกอดก็ใชคุยได้ยัยิพูดกนกลโดยสิ่งสพลอ ดอยสุภปอยคีโดยให้ดีสภัมูยอคาจย์าสขันในบ้ารอคีนะฮะยสุภเดนนปนหูบ้าก็ชาสกุลกฤชานอนนคนี่กะชาสกุลเซียสุภดอกะชาสกุลมเซียสุภเนน้อเอร์สภนบอคีรอน้อง้าอขนนบ้าอทุวะตแต่มืปนหูกะชาสกุลกฤชาลีบลอนเป็นเซียล์เกชากุเนเสียนารียลีเป็นเ โอเคเปเซญญาเกมาตัยวะซะไคคันเนเกมุนุลาปะบับบอกุซะซุกิยายเลยยะคันเนอีนัฮูยะกิลุทายเยยอเลยกิทามนีเลยยอทิลัมมุคุดาฮาโคเฮลอยฟุโคอิซิกุตาบูเฮวิลบาเดบาโพวะนอปะมิซุกุนากิยอเนกิติลานาราบูบากิเลติลาตะกิกอเกลอยานอเนทีคาระคันเนจุมะเลยกะซอยาติญญายาลออีซาเนกะซอยาติญญายาลอเตอบอเนมาเตบาเดเตอบอเนมุนิลามาเดบากุซู มิมิลพูฮักกบุเนก็อบีอะกอคงเคลืฮักกเอฮักกเอบมเอบวัวจุเนตลาดปลกส่ายาจุบเนเอว้าสายนี่งยะจันเนี่กส่ายสิ่งเนี่ยเขกบาดียบผูตอนนี้เสือนี่ยสิ่นี่ยบล่ะยี่บ้าปอกส่าสุขุขีน้อเสือแคนี่ยี่ดสิ่นี่ยะว้าบลาสเสเตอร์นารายะปนหูบ้าอยากกึลิาลีน้อเตอร์น้าหัวนี่ไม่น้าหูเนี่กรส่ายสุขุสิ่งนี่นารยะล้อ นี่เกปอดได้นี่เคปอดไดบาปหูนี่สิญญาดอนกูชาสกุสิญญาสิคอนนี่เคปอดไดบาปหูดอนมิสิญญาเล่นี่เคปอดไดบาปหูดอนมิสิญญาเล่กูชาสกุรีเนาลีเฮอุกิก็เคปอดไดบาปหูเฮตูโล่ปอดไดบาปหูกอล่บปอดไดบาปหูปอลอักคีเน่นี่มิสิญ亚ตดะกันแค่เน่น้าหูบายากลือกชาลีนี่สิญญากูชาสกุสิญ尼亚นาลีดอสักการะคันเน่ล็อกคีก็เติร์คันเน่บัตบอลกูชาสกุขีล้ออะล็อกคีก็เติร์นเออดูว่า

ลตาสีขาวๆนี่คือสัตว์สกุลยูสูบปอไขีนึ่งแม่แม่ับสัต์สกุลผอมิมุนอ่นึ่งแม่แม่ับสัต์สกุลสูบปอมุนอนี่ยหนแต่ไม่เท่น้าหูอยากกุลกับาบ่แต่ไม่เท่าับสัต์สุลเสียงน่ารักบ่ดูสกุลกันเนี่ยปกกับปกกัสัตว์ุลมุนอล่ะดอมไม่รู้ดแต่เหตุการณหนอเล่นี้ยังดีดูปะดูคนไหนน่ารักน่าเบื่อะไรดีหนอลิสอาสีฉันี่ยอื โยฮาสอดิลุยซาบุคือน้อโฮาสอดิลุยซาบุคือในเกษตรสกุสิบวด้สกอน้อใหญ่ไม่ได้กละตั้งมูนจัตโตจัลลโลม่นี่ไมยาวเนี่ไปหลยที่อปาลมคูนั่นหรบ้านั่กษตรสกุลด้เกษตรสกุไม่ได้กละมูลหรอตัมุดุยโยตัตโตตัลโลนึกก่อมั้งกละบุลหรแต่ม่ตัโตมิได้กษตรสกุ พมิดะปกเสียสกุกีบะน่ปวปวตัมมิดะต้คีบะปวปวตั้มดูย่อคีบะว้าวคุ้มสุดคุมอ่ะพมิดะปกเสียสกุยคีดปทอด้วยเสียสกุยละอาตมาลูดิพันเปทอดายขึ้นเลยก็เสร็จละนปะสาวซีดะนี่วิกฤตเลยถ้าบรรยากาศมันดีบล้ สิ่ตที่เราประสบก็ใชนี่ไม่ได้บอกก็ใซ้สุขิมุนนอนในบ้านเองก็ใช้สุขทั่วลกนั่นดีเลยเปล่าสิ่งที่เราประสบก็ใช่เลยครอบครัก็ใช้สุขให้กิบครอครนั่นแหละเลยปปอก็ใช้สุขคิดแล้วโอเตแต่สิ่งท่ควรจะเล่นนั่นแหละก็เราคิดถึงเรื่อคการเลานปปอก็ใช้สุขคิดเลยได้ปปอปอกก็ใช้สุขคิดเลยปปอจอดรถก็ใช้ทุสัญญาได้ปปอบอกก็ใช้สุขคิดเลยปปอตู้สู้ประตูมุ่าเลยนะจ๊ะแต่จุดเด่นไม่ได้ออกไปเลย သားစီမတဲ့ကောလဲစီ။အတော့မူချက်ကလေးသေးပါ။တော့မူတနိခင်းနီရန်နိနိချိနိကူချိချယ်လာ။ရသိညာကစယွာအင်နဟုရကလေးကချိုင်သိညာကစယွာတော့ကစယွာသိညာရင်နဟုရကလေးကချိုင်ကစယွာသိညာရတာမလားလောက်ခီကတရခနဲ့။နပေါကစဆီကခီလီယာကစဆီကဒီဒါ YouTube မှွန်တော့နိ။တော့ကနိုင်ကလေးကချိုင်နပေါခီလ။နေတဲ့ပတဲပီလနော်။ဒီတဲ့ပထောတာဘာမောယာစဝိဒီဝတ်ကြီးအမေ။ แกวาสิคุเคลกัวดานอดินีเนี่ยติเคลีมี้มาเนี่ยวาสิคุตัวเหยาะตะข่านะบะมุงะมุงะดิชานียายเนี่ยกะไซกุเนี่ยออคอลอฟออซุโพโดดุเนี่ยเนาะเลซุโพนี่นากีออซุโพนี่ติกะนายัวดิลุกะถะบะกะไซกุมีคอลอฟออซุโพเจลเนี่ยอะตะปาตุปะทาบะนะบะทินญากะไซกุมีคอลเนี่ยบะทินญาตึกะไซกุมีคอลอฟออซุโพนี่ดิซาติเตวรายุโตโพโดกะนายกึดะปอยขี

ยึดสัญญาอยู่สุโพน้อยึดไม่สัญญาอยู่สุโพเนี่ยยึดอยู่สุโพแต่ม่ช่ยวยยูหรอคุณท่านก็ใช้สิ่งก่อโลกสุโพจะแหล่ก็ใช้สิ่งก่อโลกยานี่ยังยกรณีกิจสุโพหลอมาโดยสุโพอะไรเนี่ยหากิดอะไรก็ใช้สิ่งกุโย่เขาพูดก็ใช้สิ่งก่อโลกยาอาก่อโลกยาจะแหล่ะยึดสบกุยะก็น้อยึบบดสาบันดูแต่ละมาสซีล่ะซ่าต่เลีได้ยึดสรมีบ่ะหากูเลยเนี่ยก้าวอีกทีอื่นไม่ไดแต่ชุดอาชาวอื่นนี่แหละ ဒါဆိုဒီကောတော့အဆပ်ဖို့ဆော်တဲ့သူကြည်အဲ့ဒီကဟာကိလက်ကဆက်ပြီးရော All of the resources you could say simply lose you's data to data no ဒီစားစုကောနာရယာနေတည်ပြီးတော့နတ်မဆာအကောလာညာကော်ပရီယာနေတည်ပြီးတော့လားသင်တလေကော်ပရီတာလေကော်ပရီဒီသဘာကစားစုမျိုးကောနာနေပါသေးတယ်နကောလာတတ်တယ်ဘက်လာတတ်အဘမတတ်ဘက်လာဒါသလာဦးနိသာအင်းဒါချူနောဘီယာနောကိုကေ เนอะไม่ไม่ด้มาเนีตาจุดาชาโอ้าแลคนเซอร์บานสุดาชาตาชาเลอโอแตัวตาชาหนึ่งเส้นยาวเรียบรนี่ยเกิดึาสิกุเนี่ยอากอรอซาสููแพทอ์สุขศึกาแทตากอร่าคโอคันนี่ยเนอะตาหุยเคมมือนี่แหละตาจุดาชาอ้ม่เลคานเซอร์อะบ้าควันไม่ได้เลีบ้าควันสาบบ้าหินอะคดิสโซะก็ซาซสิกอรอท่าสูบู้ยนเนะเดี๋ยเก็ซาซสุุมมาสกันตั้งนะ ต้านนั้นี่ในกันหนาวสระสมาร์ในกานหนาฮาครกษสไม่ได้าในกันหนาวแต่สาชีกลืกจาในกอต่างลบอกกิพบชษิตได้ยตโดนนกลุอ่ะคนใการชาชยวิออนหาใละเอาไกอนหน้าะรละเพ่ภาษาบ้าพ่อคาปสุกาเปวิชาบาจาคันเปลบกชาิตคุณมน่อนิเกชาิตกอนนาเป็นล่อกพบรอนี่นเมื่รามือน่นี่ เมซินญาเน่เมเมกิซาซกูโตโบนนาเน่กะนังยาดิเลกฉาลานากาดีลากิซาซกูโกลอดาเดซิสเด่โนอะโคเอดาเน่กะนัมเมจีกิซาซกูโนกอลานเน่เดเมกิซาซกูซินโยนาเน่บากิซาซกูเอร่ามอนตานาโดโรโดอะมูฮากีเลโอโอเรซาลาโอออล่าพาริซอซินกาทานยโลเดเมกิซาซกูซินโยนาเน่บา นตะกูบกวัมโอนตุ้ดชาเมอเออมาซีซามโอเนสานมีลมีบานสันคืบาตะคุดบาะคนกษออดอฮิดินตะอตกุตจคดบุอามกะมาบลันตชาเคละกเซเนตะคุาบดคานกษสกหินคนออดอฮิดินะนนะขอบุเนอกอนาละฮักกีละลรยูนอคนบบีนะีเเกตนั่งเมตกีเกสุกนะเลอาฮักีอาลิซอซี chitapajaga sa allethru sa dot me ya no dilo lu ha ko de eh ha ko de lu na sa de lu da thit de bo tani ma de ni po o mu la ya gli gtha la ya gli gtha patan na me ni o ma ni pa me na ta khlo khlo lo lo phalakasunya ni ba a ko da me ya gli gtha ni a redule inta chu mo e ta chu mo de ya gli gtha ni a redule ta tu ba e ta tu ba de ya gli gtha ni chu tho to lak thit ra gli gtha ni ba ya gli gtha ni chu tho to lak ba a ko mo gli gtha ni ba ya gli gtha ni mu o la so go mo ที่ดีวตมุชูอยู่อามาบลันต้ชราชีุนยมาสกุเตดายะกอราเยสวเยุพดูกันนอยกลิะเยสพดไมดูกนนอยากลเนี้กับาสกุเตดะดยยสุเนี่ยออดยอปอยทีโดยที่เยสุบุมุชูอยู่เะม่อยาว์ิบุลเกีน